วิดน้ำ
เอาให้อาหารปลาอีกเจ้าจับอาหารปลาเยอะให้ เนี่ยอาหารปลาน่ะ
ค้างอยู่นะ
ไหน หมดยังอาหารปลาไอ้น่ะ
ยัง
ยังเหรอ
ก็จะหมดแล้ว
พรุ่งนี้พ่อมาให้ใหม่ลูกพรุ่งนี้
อืม
พรุ่งนี้มาใหม่พรุ่งนี้พี่แจ็คก็หยุดเอง พ่อมาให้ใหม่เนาะ
แล้วน้องอาร์มนะ น้องอาร์มจะหมดยัง
อ่ะหมดยังลูก ฮะ อาหารปลาอ่ะหมดหรือยังครับ
ไปจ้ะ
เออยังเหรอลูก
ยัง
ยังให้อีกแล้วยังไม่หมดให้อีก พี่เอาไปเมื่อกี้เนี่ย ไม่ไอ้ครับ อามอาหารปลาหมดยังลูก ฮะหมดยังอาหารปลาอามอ่ะ
ยาบ้า
เออยังไม่หมดเออให้อีกให้อีกโอ้
โอ้
เต็มหัวเต็มตัวเลยอ่ะ น้องอาม